ฉะนั้นถ้าอยากรวยอย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องพลิกที่ไหนคนจะรวยต้องทัศนคติแบบเปิดกว้าง เรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิตส่วนพวกทัศนคติแบบตีบตันเขาชวนไปสัมมนาไม่ไปอะเขาที่แล้วก็ไป เข้าใจหรือยังทำไมถึงดักดานอยู่กับที่ นี่เป็นไม้กระดานต่อไป ให้คนเหยียบคนย่ำต่อไป
เรียกว่ายังไม่จบง่ายๆกับเรื่อง ดิไอคอนกรุ๊ป ที่เคยเชิญท่านววชิระเมธีมาเทศสอนเหล่าทีมงานและสมาชิก คลิปเก่าไม่ทันซา อยากรวยต้องดิไอคอนแล้ว มาคราวนี้เหน็บคนที่มาเข้าร่วมสัมมนาว่าดักดาน เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ โดยคลิปนี้เพจดังศาสดาได้ออกมาโพสต์คลิปของท่านววชิระเมธีที่มาเทศสอน พร้อมระบุว่านึกว่ามีแค่คลิปเดียว อันนี้พีคกว่าเหน็บคนที่ไม่มาร่วมสัมมนาว่าดักดานอยู่กับที่ แฮชแท็ก โค้ชวอ ซึ่งภายในคลิปก็จะเป็นคลิปที่ท่านวอพูดประมาณว่ามาเวลาจนอธิบายได้เป็นฉาก แต่ทำไมไม่หาเหตุผล หากอยากรวยมั่งคั่งยั่งยืน ต้องเปลี่ยนที่ทัศนคติ คนจะรวยต้องทัศนคติเปิดกว้าง เรียนรู้ตลอดเวลา ส่วนพวกทัศนคติแบบตีบตัน เขาชวนไปสัมมนาไม่ไปไม่ได้อะไรมาก พระรูปไหนเทศก็เหมือนกันนั่นแหละ เข้าใจแล้วหรือยังว่าทำไมถึงยังดักดานอยู่กับที่ เป็นไม้กระดานอยู่กับที่ให้คนเหยียบย่ำอยู่ต่อไป
เวลาตัวเองจนเนี่ยอธิบายได้เป็นฉากเป็นฉาก แต่ทำไมไม่หาเหตุผลให้ตัวเองรวยให้มันได้ นี่แหละเราเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าอยากรวยอย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องพลิกที่ไหน mindset ทัศนคติโลก คนจะรวยต้อง growth mindset ทัศนคติแบบเปิดกว้าง เรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิตส่วนพวก fixed mindset ทัศนคติแบบตีบตันเขาชวนไปสัมมนาไม่ไปอะเขาที่แล้วก็ไป ไม่ได้อะไรมากกลับมาผัวด่าต่างหาก เนี่ย <laughs> เนี่ยเขาส่งไลน์มาบอกพระจะมาเนี่ยพระรูปไหนก็เทศเหมือนกันนั่นแหละ เข้าใจหรือยังทำไมถึงดักดานอยู่กับที่ นี่เป็นไม้กระดานต่อไป ให้คนเหยียบคนย่ำต่อไปเพราะคุณ fixed mindset ทัศนคติแบบตีบตัน ส่วนคนที่เขาจะรวยเนี่ยเขาจะถือคติ stay hungry stay foolish เรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิต จงหิวกระหายจงละไม้คนโง่
ก่อนที่เพจศาสดาจะคอมเมนต์ต่อว่าเรื่อง fix growth mindset ปกตินะในแวดวงการขายพัฒนาตนเอง แต่ในฐานะพระมาเทศเชียร์เหน็บคนที่ไม่มาแบบนี้ ครองตนไม่เหมาะสมเสียเลย ซึ่งก็มีคนเข้ามากดถูกใจเกือบ สองพัน ครั้ง ทั้งยังมีคนเข้ามาวิจารณ์ถึงคลิปดังกล่าวอีกเพียบ
หนูวันเดียวสิบชั่วโมงได้ไหม เพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้ ตื่นมาคือรวยเลย นะ พระอาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดิไอคอนแล้ว <coughs> ตอนนั้นยังไม่รู้จักดิไอคอน แต่โฆษณาให้แล้ว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ